สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับปาดล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ ทนาย ทนายอาริยาเพิ่นก็โพสต์มาแบบซี่นะครับ บอกว่ามรดกคือทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อน หรือขณะเจ้ามรดกถึงแก่ความตาย ให้โดยเสน่หาที่เรียกว่าปันมูล ไม่ใช่เรื่องมรดก ปาดทนายเพิ่นก็โพสต์มาแบบซี่ครับพี่น้อง อาจสิเข้าใจยากแน่เพราะว่าเป็นภาษากฎหมายนะครับ ทุกท่านนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ แพรวพราวเพิ่นโพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าที่ดินมรดกย่อมตกแก่ทายาทตามกฎหมาย ผู้ใดจะรับไว้หาได้ไม่ ผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนปาดหลังจากก่อนหน้านี้ทั้งฝั่งหนึ่งเนี่ยเพิ่นโพสต์มาแบบสี่ครับพี่น้องนะครับ ทนายเพิ่นก็เลยตอบกลับไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดครับพี่น้องอีกี้นะครับ โพสต์มาแบบนี้มาเป็นกลอนเลยนะครับ พี่น้องนะครับ อีกี้ของแท้นะครับเพิ่นโพสต์มาแบบสี่บอกว่าการซื้อขายลงลายลักษณ์เป็นอักษร พึงสังวรหากคิดเลี่ยงบาลีหนา อ้างนิติกรรมอำพรางเหตุได้มา ซ้ำกล่าวหามิมีการซื้อขายจริง ถึงอ้างอิงแบบนี้ไปไร้ประโยชน์ มีแต่โทษหากพลาดพลั้งแพ้โจทก์หนา ซ้ำว่าเป็นมรดกตกทอดมา แต่รักษาไว้ไม่ได้ ทำใจเอ่ย แฮชแท็กสุนทรกี้ แฮชแท็กสดไม่จดปาดพี่น้องนะครับ อีกี้ก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นี่หัวเราะสนั่นนะครับปาดอีกี้ก็มาเก่งเรื่องก่อนเรื่องล้ำแท้นะครับปาดสุนทรกี้พนานะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสุดยอดเลยกี้กี้นะครับ บางคนก็บอกว่าสำบทสำนวนชอบชอบนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ารอลุ้นนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าล่าสุดผัวใหม่ไลฟ์สดทำเป็นการละครเหมือนบ่งบอกอะไรบางอย่างนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเลิศนะครับ บางท่านก็บอกว่าคุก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 ปาดพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเจ้าบทเจ้ากรแท้ช่วงนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าปาดสำบทสำนวนเนาะเพื่อนนะครับ นั่นแหละครับหลังจากอีกี้โดนๆแล้วเนี่ยปกติเราว่าโพสต์ก่อนเลยพี่น้อง อันนี้เราเนี่ยไปแต่งก่อนมาแล้วเราก็โพสต์นะครับปาดเอา เอฟ ซี เนี่ยถึกใจกันสุดๆนะครับ หลังจากที่ทนายเพิ่นก็โพสต์สอนข้อในส่วนของหลักกฎหมายมาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ก็น่าสิเข้าใจนะครับ แล้วก็น่าสิแบบเดาทางถูกก็ว่าที่มาที่ไปเป็นแบบไหน แต่อันนี้ก็ต้องรอศาลเพิ่นตัดสินครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ใหญ่ไปกว่าศาลนะครับ ต้องรอเบิ่งครับว่าศาลเนี่ยเพิ่นจะตัดสินแบบไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ต้องรอฟังแต่มื้อนี้ครับ ติดตามข่าวด่วนๆได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ